การกระทำใดๆก็ช่าง โดยจิตเจตนาของเฮาเอง เป็นไป เพื่อที่จะดึงคนออกจากกามราคะ บ่ว่าสิเป็นการช่วยเหลือในทิศทางใดก็ช่าง การศึกษาความทุกข์ยาก ความบ่มีอยู่บ่มีกินจั่งซี้ ล้วนแล้วแต่เป็นกุศโลบายเพื่อจะดึงคน ให้เขามาฟังความจริง เกิดแก่เจ็บตาย สาเหตุแห่ง ความทุกข์ที่สัตว์โลกเวียนว่ายฆ่ากันไปฆ่ามา เรื่องผัวเรื่องเมีย เข้าใจบ่ล่ะ กิจกรรมใด กุศโลบายใด การกระทำใด การช่วยเหลือใดๆ เฮามีจุดหมายเดียว คือนำพาคนออกจาก ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนี่ ที่เห็นแก่ตัวมากๆ คือกามราคะ เฮาจึงบอกว่าไผก็ซ่าง ที่ มีความโน้มเอียงไป ในการที่ว่า จะให้คืนดีกัน หรือ ปรับตัวเพื่อให้บ่ให้เขาตำหนิ บ่ให้เขามาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ อย่าลืมว่าเฮา บ่เอาด้วยนะ สิบอกให้เลยว่าทุกการช่วยเหลือล้วนแล้วตั้งแต่เป็น กุศโลบาย ในการที่นำคนออกจากการมีผัวมีเมียเด้ บ่แม่นนำคนไปหามีผัวมีเมียเด้ ผู้ใดมีแนวโน้มว่าจั่งซั้นน่ะ บ่ต้องมา เข้าใจบ่ล่ะ เว้ามันขาดๆ โลด จั่งซั้นแหละ คืออันถ้าผัวเมียผิดกันอยู่ ก็ยังบอกอยู่ เว้าย้ำๆ ซ้ำๆ ถ้าบ่เสมอกันก็เลิกโลด ปาแม่งโลด จักอยู่ตั๊ว บ่แม่นว่าสิไปเป็นคู่กรณีไกล่เกลี่ยให้เพื่อให้เขาคืนเอากัน มันสิมีประโยชน์หยัง ภาษาผัวกับเมียอยู่นำกัน หากินแต่ของเองนั่นแหละ ชีวิตของคนมันมีค่ามากที่สุด คือการได้ทำเพื่อผู้อื่นโดย กุศล ประโยชน์โดยกุศล คือความชาญฉลาดอันสิเป็น อุบายออกจากความเวียนว่ายตายเกิด อุบายอันเกิดออกจากความมีผัวมีเมียนี่เด้ รู้จักบ่ล่ะ ว่าซั่นสิว่าบ่ มาหาผัวหาเมียในวัดมื้อนี้กูก็ บ่ได้เห็นด้วยเด้ สิบอกให้เด้ แทนที่ มันบอกขนาดหมายังว่าบ่ให้ไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ คนกับคนหังคักตั๊วบัดนี้ เมื่อมันมีความสัมพันธ์ในคนกับคน มันก็ลำเอียงเข้าข้างคุณเข้าข้างพี่ รู้จักบ่ล่ะ ผู้ใดต้อยเมียกูบ่ได้ ซูนผัวกูบ่ได้ซั่นตั๊ว นั่นแหละ จั่งบอก มีจุดหมายเดียว บ่ว่าเฮาสิเว้าไปเล่ห์เหลี่ยมใดก็ช่าง กลเล่ห์เพทุบายใดก็ช่าง ล้วนแล้วแต่เฮ็ดให้คนผู้นั้นเอาตัวเองมาทำตัวเองให้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นมั่ง เข้าใจบ่นี่ว่าทำตัวเองให้มีประโยชน์ต่อผู้อื่นมั่ง มันสิเป็นกุศล กุศลประโยชน์ ประโยชน์และกุศล สละความเห็นแก่ตัวออกจากความอยากได้อยากดีอยากมีอยากรวยอยู่เฮือนเจ้าของ ออกมาแล้วสร้างตัวเอง ตัวนี้สิเป็นตัวหนุน พรหมวิหารสี่ตัวนี้ คือการช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนี่นะ ตัวนี้สิเป็นตัวหนุนจิตเพื่อให้ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น เพื่อให้เห็นความเห็นแก่ตัวของตัวเองมั่ง เพื่อให้เห็นอิหยังหลายๆอย่างที่มันเป็นทุกข์ เป็นเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละ ว่ามีจุดหมายเดียวเด้อ <coughs> นั่นแหละจั่งว่า อย่ามาว่าอันลงไปก่อน ย้านไทเมืองเขาว่า ลงก็ลงไปหาขุดปู ขุดขี้โปม ส่อนฮวก หากินสูสองคนนั่นแหละ สูสิมีประโยชน์หยัง เฮาบ่ได้สอนเด้ อันรวยร้อยล้านพันล้าน แต่ว่าบ่สร้างประโยชน์หยังผู้อื่นได้นี่ ภาษาหยังกับส่ำนี้ ทุกข์ๆนี่นะ นั่นแหละ มาสร้างประโยชน์ให้เพื่อผู้อื่น แล้วมันสิหนุนตัวเองเด้ เฮาบ่ได้ได้หยังดอก แต่เฮาเอาตัวเฮาเองเสี่ยงใส่ให้ เสี่ยงก็บ่ว่า บ่เสี่ยงก็บ่ว่า ซื่อๆอยู่ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความเสี่ยงอะนะ เขาจะมายิงถิ่มยามใดก็มายิง ได้ทั้งนั้น ธรรมดาเด้ ความเห็นแก่ตัว สาเหตุที่โลกมันฆ่ากันอยู่เดี๋ยวนี้แม่นหยังล่ะ เฮาคาดบ่ถึงดอก อันส่ำความคิด ท่ออันความคิดหินนี่ หรือความคิดไห้ส่ำบุแหล้ว ว่าเฮามองขนาดใด ไกลขนาดใด สาเหตุของโลกที่มันเวียนว่ายตายเกิดมาฆ่ากันไปฆ่ากันมาเนี่ย นำตัวเองออกจากทุกข์บ่ได้ ก็ความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวยิ่งเป็นเรื่องของกามราคะนี่ ยิ่งความอร็ดอร่อยในเรื่องของผัวของเมียนี่นะ หึงหวงกันนี่หนักสุด บ่ซั่นเพิ่นสิว่าล่ะ ผู้ใดข้ามกามราคะได้ตัวเดียว บ่ต้องมาเกิดอีกนั่นน่ะ นั่นแหละจึงบอกว่า บ่ว่าสิกลเล่ห์เพทุบายหรือเล่ห์เหลี่ยมใดก็ช่างที่เฮาใส่อยู่นี่ มีจุดหมายเดียวเพื่อให้คนออกจากความเห็นแก่ตัว จากว่าเห็นแก่ตัวในรสอร่อยแห่งกามนั่นแหละ ฉะนั้นจะมาชักจูงชักชวนกัน คือนั่นแหละ คือเมื่อคืนกับเขา ถ้ามาเราศรัทธาบ่เสมอกัน มาหวงใส่พระ บ่พอเราหวงใส่คนผู้ชาย เอาไปหวงฮอดผู้หญิงคือกันก็ยังหวงแหม ผัวแหม นี่แหละจั่งบอกว่า คิดบ่ถึงดอก อันส่ำปัญญาหิน หรือส่ำปัญญาไห้นั่นนะ ที่เฮาคิดอยู่เดี๋ยวนี้ ที่เฮาบอกทุกๆคนแนะนำนะ คนที่มีค่าความเป็นมนุษย์เต็มภูมิ คือคนที่เสียสละเพื่อผู้อื่นได้ บ่แม่นไปเห็นแก่ตัว มันสิมีหยัง แต่ว่าไปเป็นผัวเป็นเมีย รวยก็ซื้อรถหลายคัน นั่นนี่ แล้วก็ไปเย่อหยิ่งจองหองโอ้อวดกัน ข่มเหงกัน อวด ส่งลูกเรียนจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เรียนไปตายนั่นแหละ เรียนไปหาแม่มึงบ่ สร้างประโยชน์อยู่บ่ล่ะ จั่งซั้นแล้ว คืออีแหล่บ่มาก็ดีแล้วแหละ ผัวมันก็บ่มากวน เพราะว่ามันก็บ่ คือมันบ่มีความเด็ดเดี่ยวในตัวเอง รู้จักบ่ ต้องปล่อยตัวของเขาตัวเอง อย่าไปเป็นมือที่สามแทรกซ้อนนะ เหมือนเฮาสิมือที่สามก็ซ่าง เฮาสิดึงเข้าไปนิพพานอย่างเดียว มือนี่มือว่างเปล่าอย่างเดียวเด้ มืออันนี้ บ่ได้ไปสนับสนุนผู้ใดไปเอากันอีกเด้ ขณะพุทธเจ้าเพิ่นก็สิเข้าใจความบัญญัติของเพิ่นไว้บ่ ชักจูงให้ลูกบ้านนั้น ชายบ้านนี้ หญิงบ้านนั้นนี้ให้เอากันเป็นสังฆาทิเสส แล้วก็แนะนำบอกเลิกแต่งงานให้เขาเป็นสังฆาทิเสส หู มันอาบัติหนักๆ แยบคายถึงบ่ มีความละเอียดละออถึงบ่ พวกหมู่นี้ ภาษาคนสิจักหยัง ย้านแต่คน ย้านแต่เสียชื่อเสียง มันบ่มีดอกภาษาชื่อเสียง อย่างหนึ่ง ย้านเขาสารพัด คือนั่นแหละคือความบ่รู้ของเจ้าของเอง เฮานี่มีเจตนาเดียวเลย ดึงออกมาเลย บ่ซั้นสิว่าป๋าแม่งโลดบ่ เห็นได้สูก็ตายจากกันคือเก่าหั่นตั๊ว ตายด้วยความฮักกัน กอดกัน ไห้นำกันอยู่นั่น สูหังทุกข์เก่าๆอีก สูจะไปเวียนว่ายตายเกิดอีกสักเท่าใดชาติเด้นั่นน่ะ มันธรรมดาเด้อ บางคนเป็นเดรัจฉานอยู่จั่งซั้นเป็นอสงไขย บางคนเป็นตกนรกอยู่จั่งซั้นเป็นอสงไขย บางคนเวียนอยู่ในเปรต กำเนิดเดรัจฉาน สัตว์นรกเป็นอสงไขย อสงไขย เชื่อสิมาพ้อคนไหม เชื่อว่าสิมาเกิดเป็นคนไหม ยังสิมาแอ้เข้าข้างทางนั้นเข้าข้างทางนี้ กูเข้าข้างแม่งเด้ กูเอานิพพานอย่างเดียว รู้จักบ่ล่ะ จั่งซั้นก็ นั่นแหละ มีเจตนาเดียว จุดหมายเดียว ให้คนผู้นั้นเห็นตามความเป็นจริงของเขา ถ้าบ่เห็นตามความเป็นจริงของเขา เฮาให้แนวทางความคิดให้ ป๋าแม่มึงโลด นั่นเด้ มึงบ่ตายจากกันบ่ หลายผัวหลายเมียแล้วต้องตายจากกันมา ที่เฮามีชีวิตเห็นอยู่เดี๋ยวนี้มันนับก็บ่ได้เด้ คนตาย ไห้นำกัน ฮ้องนำกันนั่นน่ะ เฮาก็เห็นแล้วตั๊ว หาอยู่หากินยากหรือลำบากแนวใด ไปฆ่าสัตว์ ไปฆ่ากบ ฆ่าเขียด ฆ่าฮวก ฆ่าปู ฆ่าปลา ฆ่านั่น ฆ่านี่ ลักจกมก เอานั่นเอานี่ สารพัด ตัดสินการทำลายกัน โตเดียวนี่แหละ รู้จักบ่ มันเก่งที่สุดนั่นนะ ได้แล่นหาอยู่หากินหม่องหั้นหม่องนี้ ได้แล่น ได้ยอมก็ได้ยอม ก็โตเดียวนี่ละ ราคะโตเดียวนี่ละ ได้กล้าก็กล้า ได้สู้ก็สู้ ได้ถอยก็ถอย ก็โตเดียวนี่ละ แย่งชิงแผ่นดินกันได้มาแล้ว เมื่อครอบครองไว้กับ ไว้แต่เป็นสถานกรรมสิทธิ์ในการสืบพันธุ์เจ้าของซื่อหนึ่งเด้นั่นนะ โตเดียวเด้อ หนักสุดน่ะ นั่นแหละ ผู้ใดมีแนวโน้มมาทางนี้ เฮาบอกป๋าเลย อย่าไปสอนมัน บ่ป๋าสูก็ป๋าตอนตายอยู่แล้วล่ะ สูก็เลิกกันตอนตายอยู่แล้วล่ะ น่าจะไปหาความคิดโน้มเอียงมาทางนั้น ของพวกนี้ต้องเป็นของใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจริงๆ ถ้าว่าเข้าใจเฮาก็บอกให้เลิกเท่านั้นเด้ ถ้าว่าเข้าใจก็แนะนำให้แบบนี้ มือที่สามอยู่ หังเป็นมือที่ว่างเปล่า รู้จักบ่ล่ะ สิไปให้คนนั้นเอากันที่บ่มีทาง บ่เอาเองดีกว่า กูจะเอาพาไปสวรรค์นิพพานให้ได้ บ่ไปสวรรค์ ไปนิพพาน รู้จักบ่ล่ะ คือเอาผู้ใดมาก็ซ่างนี่ ตั้งแต่ผ่านๆ มานี่ก็ตาม น้อมไปทางเดียวเบิด เลิกปึ๊ด นี่มันเห็นความจริงทันที โห บ่จากเป็นก็จากตาย มันเป็นทุกข์เพราะว่าความรักความอาลัยเนาะ กูไปฝากความหวังไว้กับเขา กูเลยเป็นทุกข์ มันก็คิดถึงเฮาเองบัดนี้ บ่ได้คิดถึงเฮา เอาเฮาไปคืนเด้ คิดถึงความจริงที่เราพูด เห็นบ่ จั่งซั้นแล้ว ยังรอคอยการช่วยเหลือจากบุคคลผู้อื่นอยู่ ย่อมไม่เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง เข้าใจบ่เนี่ย รอคอยความช่วยเหลือ เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ก็ถ่าผู้นั้น ถ่าผู้นี้ ถ่าผัว ถ่าเมีย จักว่าล่ะ ผู้ผัวก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเองบ่เป็น ก็ถ่าเมียมาเฮ็ดให้ เมียเฮ็ด ขับรถกับไถไฮ่ไถนานั่นของหนักบ่เป็นก็ถ่าผัว เห็นบ่เห็นทุกข์บ่ เนาะ เข้าใจว่ายายจอย นี่ก็บ่มีสมอง ให้มันน้อยกว่านั้น มันยังมีสมอง แต่ของโตบักใหญ่ยังไงบ่มีสมองอีกนี่ก็เลย โอ้ย เอาไอ้อันนั้น โอ้ย อันนี้นำเขา สมควรแล้วล่ะ คือพญานายว่า บ่เด้อ เบิ่งลาวเว้าขาดๆ ขนาดนั้นเลยนะ สมน้ำหน้า โตเพิ่นเอง โอ้ย เพิ่นสิให้ไปนำอยู่บ่ ว่าเด้ เขาอัดคลิปไว้ให้ฟัง มึงให้เบิ่งแล้วบ่ อีแต้วอีห่านี่ก็เลย ให้เบิ่งแล้วบ่ บ่ มึงคือมึงชัดเจนบ่ล่ะ เนาะ ถามพญานาย เจ้าสิเอายายจอยไปนำ โอ้ย บ่เหลว ว่าซั่น เบิ่งดูนั่นน่ะ สมน้ำหน้า นั่นแหละ รู้จักบ่ล่ะ เขาภาวนาหรือบ่บาด จั่งซั้นแหละ มีจุดหมุดหมายเดียว มันเฮาเอาไผมากะซ่างนี่ น้อมไปแต่ทางให้เห็นตัวนี้ เห็นความทุกข์อันเกิดจากความรัก ความครอบครอง ปรารถนาไว้สนองตัณหาตัวเอง อยู่นำกันดีๆ เฮาขาดปึ๊ดออกมาเลย เพราะว่าหยัง เฮาพาไปปฏิบัติธรรม ฟังธรรมบางหันบางนี้มามากพอแล้ว รู้จักบ่ บ่ได้มีความผิดหยัง เลิกเอาซื่อๆ ดิ เห็นบ่ล่ะ มันคิดได้เมื่อภายหลังบัดนี้ สิ่งที่เพิ่นเว้ามานี่ถืกเบิด นั่น มันก็เฮ็ดนำตั๊ว มันก็ไปตามทางของมันเอง มันพึ่งตนเองได้แล้วกับความจริง เดินไปตามความจริง จักบ่ล่ะ นั่นแหละ คนที่เข้าข้างและลำเอียงกันก็ตัวเดียวนั่นแหละ ฉันทราคะ เข้าใจบ่นี่ เฮาใส่ราคะไปในทางที่มันเป็นกุศโลบายคนไปนิพพานอย่างเดียวเด้ จีบก็จีบ จีบแม่งโลด กูบ่เอาดอก ความจีบนั่น แต่กูสิจีบสูไปพี้ จีบมาทำประโยชน์ มาสร้างประโยชน์ จักว่าชีวิตคนที่มีคุณค่าก็คือสร้างประโยชน์ผู้อื่นเท่านั้นเด้อ นอกนั้นบ่มีค่าหยังจักอย่างดอก เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี่แหละ อย่างที่อธิบายมานั่นนะ คน 7,000 กว่าล้าน ปวกชนิดเดียวนี่นับบ่ได้เลย ภาษาคนบาดนี้ เห็นบ่ล่ะ นี่แหล้วมันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เดี๋ยวก็เป็นปวก เดี๋ยวก็เป็นสัตว์อื่นๆ ในเดรัจฉาน ในเดรัจฉานประมาณบ่ได้ แต่ละชนิดชนิดนี่ มันบ่ธรรมดาเด้ มันมาตกนรกแต่ละอันแต่ละอย่างก็พอแฮง เปรต เดรัจฉานต่างๆ นี่นะ ตกอยู่จังซั่นเป็นอสงไขย สิบสิบอสงไขยก็บ่ได้รู้ตัวเลยเด้นั่นนะ กว่าสิได้มาพบพ้อสิ่งเหล่านี้นะ คือธรรมะ คือความจริงที่เว้าอยู่นี่ หรือความที่เฮาบ่เคยรู้มาก่อน เพิ่นก็ยังเอาออกมาเว้านะ เข้าใจว่าล่ะ บ่รู้มันบ่เว้าเด้ จักว่าล่ะ ถ้าคนบ่มีความรู้เสียมันยังบ่เว้า จักว่าล่ะ มันบ่แม่นรู้ตั้งแต่ไปหาอ่านมาเด้ โอ้ย แคบๆ ส่ำนั้น อันแหละ มองให้มันไกลๆ ขาดๆ นึกว่าให้อยู่กับตัวเองให้มันมากๆ แต่จะพ้นจากทุกข์ฮูดังอะเด้ หม่องมัน จักว่าล่ะ ถ้าบ่คิดนั่นบ่คิดนี่ มันสิเอาหนี้มาทางใด แม่นบ่ล่ะ พญาคอน หนี้ก็บ่มี ลูกก็บ่มี เมียก็บ่มี ปานนั้นยังมาอาลัยกันอยู่เด้ เพิ่นว่าเจ้าของเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว มาฮอดวัด เพิ่นว่าสมน้ำหน้ามัน เบิ่งกูดู ตัวไผตัวมันตัว อีพ่อว่า เพิ่นว่า มาฮอดวัดแล้วไปเปิดกล้องวงจรปิดเบิ่ง เนี่ย เห็นบ่เนี่ย นั่งไห้ซึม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  สมน้ำหน้ามันบ่ บ่ได้ฮู้เจ้าของเด้ว่าสมน้ำ บ่ได้ฮู้เจ้าของเด้ว่าเจ้าของอาลัย จักว่านั่น บ่ขาดพอ บ่เด็ดเดี่ยวพอ เบิ่งดูนี่เนี่ย เขามานำกันก็ยังบอกเขาปากันอยู่นี่ เนาะ แม่นบ่ล่ะ สาหยังก็สิเป็นดึงผู้นั้นลงดึงผู้นี้ลง ถ้าบ่มีผู้มามันสิเป็นวัดได้บ่ มันสิเป็นสถานที่แสดงธรรมได้บ่เอ้า จั่งซั้นตั๊ว ต้องสนับสนุนกันมาทางนี้ตั๊ว เฮ้ยพุทธเจ้าหังสมบูรณ์แบบ เพิ่นก็ยังถิ่มปะถิ่มลูกถิ่มเมียเพิ่นเห็นบ่นั่นน่ะ ถ้าบ่ปะกันมันสิได้บ่ไปนิพพานแหม แม่นบ่ซั่น ต้นฉบับเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ และ จักสิเอิ้นคุณของเพิ่นว่าจั่งใดจั่งสิสม เข้าใจบ่นี่ แต่ว่าพระพุทธโคดมก็คือดูถูกประมาทเฮาบ่อยากกล่าวชื่อซ้ำแต่เราต้องกล่าวนะแต่จักสิเอิ้นว่าจั่งใดบ่อยากกล่าวออกมาเลยพุ่นเด้ธรรมดาความเคารพ ความจริงที่มันเอาให้เฮาแหมมันธรรมดาเด้ คุณของเพิ่นนั่นนะ ขนาดนั้นแหละ เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างอยู่ เอาแต่คนไปฆ่าตั้งแต่แนวจังซั่นเอามันสิมีหม่อง รองรับหรือว่ามันสิมีผู้ใดผู้หนึ่งมาเป็นจุดเริ่มต้นหรือดึงดูดกันเข้ามาแนวนี้บ่ นั่นแหละแต่ว่าถ้าบ่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดจะมา เศร้าพูน ออกไปเอากันอยู่บ้านพุ่นหาขุดจิโปมหาอันเผาถ่านขายปลูกผักขายอยู่บ้านพูน อย่ามาสองแง่สองมุมเข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละ มันบ่แม่นธรรมดาเด้คำว่าเสียสละนี่ มันเว้าง่ายๆนั่นแหล้วแต่ว่ามันขาดออกจากใจแต่ของเป็นจริงบ่นี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้ การที่สิเฮ็ดให้ผู้อื่นได้รู้ธรรมเห็นธรรมนี่ สละเบิดเด้ สละเบิดเข้าใจคำว่าสละเบิดบ่ บ่ใช่ว่าเป็น รถบ้านเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่งอาชีพการงานที่โลกเขาแล่นหากันหัวปักหัวปั๊มฆ่ากันอยู่พอส่ำนั้น มันเอาไปเลี้ยงอันเดียวนี่แหละจักว่าเลี้ยงกามเดียวนี่แหละ ตัวใดก็เลยมันก็ทิ่มออกมาเบิดแล้ว นั่นแหละอย่าหาเฮ็ดเอาพอ